อัดคลิปไปเลย ลงถูก
เก้าเก้า
โอ้โหมันใช่เหรอ
อัดคลิปไว้เลยพะนะ เป็นพยานเป็นหลักฐานเหี้ยอย่างของมัน
กูจะอัดคลิปส่งส่ง TikTok
อัดคลิปลง TikTok
บ้า
ลง TikTok แม่งเลยครับ
เทพไม่ต้องถ่ายเทพไม่ต้องถ่าย
เออ
คุยอะไรอ่ะ
เออ
คุยอะไรไอ้สัตว์
ถ่ายคือว่าชวนหนึ่งจานด้วย ไปหาคนระเบิดนะ
ใช่ถือกูกูใส่กันเว้ย
เออมันก็ถูกง่ายเลยนะไม่ได้แค่ถ่ายรวมๆอ่ะ
จางเขาบอกบ้าน
นี่ประกาศไปนะครับ ได้ไปละ นั่นคือ
มันควรไหม
สถานสบาย
มันควรไหม
ที่ที่ไปของเป๊ะๆเลยครับ
กูเฮ็ดน้ำบ่ได้ดอกเนี่ย
อยู่ด้านต่อไปนะครับต่อไปแล้ว
มันไป
อ๋อ
ไม่เดินเหยียบมึงจะเปิดเยอะ
ฐานแต่ว่าจะเป็นหนึ่งเลย
รีบ นี่รีบเรียบ
ถ่ายกว่ารีบถ่ายลงตอก นี่คือฐานเอออะไรวะเนี่ยจำไม่ได้นะมองไม่ออก
มันเป็นไงอ่ะว่ามาทักมา
ฐานกับ แก้ว
รู้คน
มันสูง มันถ่ายลงสูง
พอ ไปดูสายเจ้าความที่หลัง
ลงสูงเลย อ๋อสูงขนาดนี้ถ่ายลงสูงได้
แรงไปอ่ะเสียว
ถ่ายดูลงตอกแม่งเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่นะ คือเขาไปที่เหมือนกันนะแต่ว่าเขาไปตรง ถ่ายแล้วครับหนึ่ง
อะไรกันแน่เนี่ย
เทพอยู่ถ่ายเทพ
เออ
อยู่ถ่ายไหมฮะ
เฮ้ยถ่ายลงยี่สิบสองนาที โอ้หักเป็นปีกำแพง อ่าปีนเข้าไป เข้ามา มากกว่า